มาครับ พี่น้อง มาลุ้นกันพื้นแหลกแหกหวานอยู่ เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว หนามลง เอ้าหนามก็ลงแห้งเลย โอ้ยพี่น้องเห็นตัวแล้วครับ
มันสิสร้างในหัวจ้ะ
ฮะ
บ่แม่น
กล้องกล้อง กล้อง
ได้คลิป
เออหวานเลยวะ น้ำลงวะนี่ น้ำลงวะ
วะรถตู้คุณเดี๋ยวน้ำมันสิลงเลยเลย
จักแล้ว
ขึ้นได้
มอง ขึ้นบ่
ขึ้นแล้ววะมึงเนี่ยรักกันนี่ตัวจะลบไอ้อันนั้นก็บ่เห็นน่ะ ห่างไม่บ่เห็นเลยได้น่ะ
เออวะ กูอยู่บ่วะ บุ
เฮ้ยได้ย่างมาดูเลย
บกูบ่ได้ไอ้ดิ
ได้ โอ้ อาญาเต็มหมด
เป็นตาบเป็นตาบ่อยากกูอยู่นี่
แค่เจ้าไหลมองทีที่เต็มหัวเรือใหญ่แล้วตัดเดือดโคตรอยู่
ได้ยินมื้อเช้าแต่ตีสี่ว่า หกโลหกโลว่าซะ
ไหนวะ
จักเห็นมีเต่าคุยกัน
โอ้
ปล่อยลงมาเลยปล่อยลงมาเลยได้ยินเด้อวะ อ่าครับพี่น้องนะ
บ่ยัง ลงมาเนาะ
ปล่อยม่อง เจ้ายานม่องเขาทำบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรบอกกันน่ะ
อืม นี่ครับ ร้อยถือคือคือแต่ทางลุมมาซื้อบ่ ฮะพี่น้อง
โอ้ ปลดเองแล้วก็เงียบปลด
ฮะ
ปลดเองมาเรื่อยเงียบปลด
เมียจังได้เมียไปเห็นงานแต่ตีสาม ยีพดเองเนี่ย
ปลดเอง
มาครับพี่น้องฮะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้นครับน้ำขึ้น น้ำขึ้นปลาเขาฟังนะครับ ตัวนี้มองสองเส้นครึ่งครับ
โอ
เดี๋ยวไป้ลุ้น
ได้คลิปแล้วเฮ้ย
ฮะ
มันก็ได้ยอดวิวหลายแล้ว
จังมือเดี๋ยวจะลงไปทายน้ำอยู่
เออ
มายักทุ่มแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ว้ายฝนตกกับไอ้นั่นก็เมื่อแล้วเนาะ
บ่แล้วว่าว่าไปตัดใหม่นะ
บ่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 ได้ไปเขาไปก่อนแล้ว
โอ้ยบัวแต่เจ้าเมื่อ บ่มีหมองสิอยู่เมื่อคืนนะ โอ้ยว่ะ เจ้าขึ้นเมื่อวิทย์น้อยเดียวนะ ล่มขันมันเป็นกกยางสิขาดเว้ย ฝนตกแห้งครับเมื่อคืน น้ำลงมาแล้ว น้ำลงมาแล้ว <coughs> ทักทายครับ พี่น้องเพื่อนฝูง มาวานเฮ ตามภาษาคนหาอยู่หากินกันถามข่าวถามข่าวกันครับ คืนฝนตกแห้ง เพิ่นไปอัน ถามข่าวเรื่อง ไอ้ ต้นไม้หักทับทาง
เออ เงินเมื่อไรอยู่แล้วบ่ บ่ค่อยกันบ่ได้ไป ใกล้ไปบ่ได้มานี่ก็เบิดพอดีเนาะ
อืมถือแต่ทั้งลุมบ่ ทั้งถึงคือบ่เห็นตัวเลย มิดจีรีเลย
นี่ยังแล้ว
ขี้เหงื่อไหลครับ ขี้เหงื่อไหล
ครับ
ห้าสิบตาครับทำงานแล้ว ปลาเบิ่งปลาขึ้นดีดีพี่น้อง แต่ว่าสิปานใดแหล้ว คือจังบ่ค่อยเห็นตัวปานใดครับ ต้องขึ้นไปลุ้นมอง มองสามเซนเครื่องเฮาเครื่องถึง สิมีตัวให้อยู่ <coughs> สิพอได้ปิ้งได้ปลดอยู่บ่ ขาบน้ำเป็นตะไซดีครับเดี๋ยว ต้องฝ่าวขึ้นเมื่อสร้างหมองแมลงลงมาใส่ สัน บ่ทันเพิ่น น้ำมาแล้ว น้ำขึ้นนะ เดี๋ยวมื้อแลง ว่าสิหยุดบ่สิบ่ใส่ครับแต่สงสัยสิอดบ่ได้แล้วมื้อแลง ขาบน้ำงามเลย ถึงๆบ่ค่อยถือปานใดครับ น้ำมันพัดเข้าฝั่งคัก ขึ้นมาถึงๆบ่ค่อยถือพี่น้อง ถือแต่ทั้งลม ปลากำลังเข้า น้ำก็แห้งแล้ว บ่มีหม่องใส่แล้วบ้านนี่ แรงลงไปอย่างทั้งลุมหมดแล้วครับหม่องก็จะวานแห้งหมดแล้ว คิดว่า คอยไปกันครับ โอ้ย นี่แต่แหน่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามบึง บึงพื้นที่ สอง สามเซนเนาะ ไปลุ้นสามเซนกันครับ มาชิมานบ่ อ่ะพี่น้อง ตัว สามเซนเครื่องเราครับ ใส่ปลากระสีงามๆเนี่ยแบบนี้เลย เห็นไหมครับนี่ ใส่งามๆเลยใส่ปลา สามเซนครึ่ง กูคือเก่าครับ กูคือเก่า เดี๋ยวเราสิย้ายย้ายลงไปใส่ทางลุม พุ่นละไต่มันเป็นวานเหี่ยว โอ้โห หมื่นหมื่นครับหมื่น ตกตะลุบตกตะลุบ ใส่ปลาโอ้โหลุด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 
มันบอกเลย บ่ขายก๋วยเตี๋ยวในตลาด
น้ำขึ้นแห้งครับนี่ น้ำไหลแห้ง น้ำไหลแห้ง สามเส้นเนี่ยมันสิ ลงดีอยู่ครับหมอแต่ว่า ถ้าปลาใส่นี่บ่ค่อยขึ้นกับบ่ค่อยถือ ทั้งเทิงพอมันก็ใส่เยอะเลย เหลือครับสี่เส้น ขึ้นมาปีนมากองกันอย่างไรเนาะบาท ขี้เหงื่อแล้วครับหลาย ฝนมาขี้เหงื่อมา อืมบ่ค่อยถือกันนะครับ ถืออยู่พื้นบ่ดุกดิกดุกดิกเลยถ้าถ้าเบิ่งตอนเอาขึ้นเทื่อเดียวพี่เนาะ โอ้ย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  เลิกครับเลิกเลิกเลิก โอ้ย น้ำก็แห้งครับโอ้ยหินตกหินตก ลำบากทีดีครับ น้ำแห้งหินหินมืน ของเลยพี่น้อง ของแล้วครับของแล้ว อืมถือปลาอยู่ครับทั้งลูก มีความรู้สึกได้ <laughs> เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิง เถือเดียวตอนอยู่งานนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปติดตามตอนอยู่งานครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเสาร์นี้ครับ ได้หลายเติบอยู่ครับ เกือบเกือบ พูดโลกมาละ กะโอเคครับพี่น้องครับตอนโพสผมก็ไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาสิฝ่าวคั่วครับถือมีเวลาพอได้ไปยามมองซ้ำอีกเฮ้ยไปกลางมองซ้ำอีกครับ โอเคครับถ้ามาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน ตั้งใจนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ